สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะกามาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพอกันนะคะทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางของเซียนวาริชภูมิมาฝากนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่คะแนวทางของเซียนวาริชภูมินะคะ เข้าไปที่ล่างหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเข้าเป็นโตเน้นของเพิ่นพร้อมนะคะ เน้นล่างมาที่หนึ่งเก้าวสันเลขล่างออกเก้าหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าฝีมือของเพิ่นบ่ธรรมดาอีหลีแล้วที่สำคัญของเซียนวาริชภูมินะคะ เข้าติดต่อกันมาสองงวดติดแล้วเออบาทที่นี้มือนี้นะคะเซียนส่องได้งวดใหม่มาฝากแล้วเนาะสำหรับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่ะ คลิปนี้รู้พร้อมกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากซอยกันกดถูกใจค่ะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้ว ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะคะ ฝากกดไว้นำแน่ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะในทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมื้อเนาะอ่ะบ่เว้าลายใหญ่ห้างนะคะ ไปเบิ่งกันดีกว่าว่างวดนี้นะคะเซียนวาริชจะเน้นตัวใดมา ไปเบิ่งพร้อมๆกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องนะคะ ในช่วงเวลาบ่ายๆค่ะเซียนส่องถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นบ่ายวันอังคารเนาะวันอังคารที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะคะ ถือว่ามือนี้นะคะ เข้าสู่ช่วงกลางโค้งแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะที่จริงแล้วนะคะ แนวทางของเซียนวาริชเนี่ยเซียนส่องถามไปตั้งแต่ตองหวดแล้วนะคะ แต่ว่าเซียนวาริชบอกว่าขอคัดแน่คัดเน้นแน่นะคะให้ประมาณกลางงวดเดี๋ยวจะปล่อยต่อมาให้นะคะ เพราะว่าการคำนวณนี่ต้องใส่เวลาแน่ แล้วก็เพิ่นกะเฮ็ดงานอย่างอื่นนำเนาะบ่ได้มีเวลาว่างตลอดนะคะก็เลยเพิ่งได้เอาแนวทางต่องวดของเซียนวาริชนะคะ มานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งในมือนี้นะคะว่าถึงแนวทางของเซียนวาริชนี่นะคะ ที่จริงที่ดีที่เด็ดของเพิ่นเลยนะคะ ที่ตั้งแต่เอามานำเสนอเอามาแบ่งปันแฟนช่องนะคะยังบ่หลุดยังบ่พลาดแม้แต่งวดเดียวก็คือหลักหน่วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะเซียนส่องจะพูดนะคะ ตลอดเนาะทุกงวดทุกคลิปที่นำเสนอของเพิ่นนะคะ หน่วยแม่นๆนะคะหลักหน่วยของเพิ่นนี่ค่อนข้างเป๊ะเวอร์นะคะยังบ่หลุดยังบ่พลาดนะคะงวดเมื่อกี้กะเข้าอีกเด้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้าเอ่อหลักหกนะคะหน่วยเนาะเขาเขาหน่วยบนนะคะแต่บัดนี้เลขจับคู่ที่จับมาให้ก็บ่ธรรมดาคือกันเออ เน้นล่างนะคะ เน้นมาให้สองหางคือหนึ่งเก่ากับสามเก่าว่าสั่นเลขล่างที่เพื่อนให้มานี่เอาโชว์ก่อนเดี๋ยวสิหาว่าคิดตัวสันนี้นี่ อันนี้คือแนวทางงวดเมื่อกี้นะคะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดที่ผ่านมานะคะเซียนวาริชนะคะปล่อยแนวทางตัวเลขมาตามนี้เลย มีหลายแนวทางให้เฮาได้เลือกสรรเลือกหานะคะว่าสิเป็นเอ่ออิหยังก่อนละนี่เลขมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือว่าเลขเด่นนั่นละเนาะสี่ตัวนี้ต้องมีมาเห็นบางงวดกับมาทั้งบนบางงวดกับมาทั้งล่างนะคะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแนวทางนะคะเลขติดบนล่างเนาะงวดเมื่อกี้นะคะกับมาคือกันนะคะเขาเอ่อหนึ่งเนาะกับสี่นะคะมาสามตัวมาสองตัวนะคะและกะที่เด็ดนี่ถ้าผู้ใดอยากได้หลักหน่วยดีๆเด็ดๆนี่แนะนำเลยนะคะของเซียนวาริชนะคะยังไม่หลุดยังไม่พลาดนะคะงวดเมื่อกี้เข้าหน่วยบนเนาะเข้าไปที่หกนะคะเลขบนออก สอง สี่ หกเนาะเออก็เลยเข้าไปที่เลขหกนะคะมาที่นี่เลขจับคู่ในช่วงนี้กะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยคุณพ่อคุณแม่เพราะอีหยังเซียนวาริชนะคะจับคู่เข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะงวดเมื่อกี้นะคะเอ่อเข้าไปที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะเป็นตัวเน้นที่เพิ่นเน้นให้นะคะเน้นล่างหนึ่งเก้ากับสามเก้าเลขล่างออกเก้าหนึ่งนะคะงวดเมื่อกี้เขานะคะและการงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะก็เข้าไปที่จับคู่บนนะคะเข้าตัวเน้นคือกันนะคะเพราะฉะนั้นมือนี้นะคะจับตามองดูให้ดีๆสำหรับงวดใหม่นี้เพิ่นเน้นตัวใดมากนะคะคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งเนาะถ้ามักนะคะถ้าเกิดว่าดวงช่วงนี้ของเซียนวาริชเพิ่นกำลังเดินกำลังเข้าเนี่ยเออเฮาไปหยิบไปจับตามที่ได้โชคมันไปนำกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะจังใดกะถ้าผู้ใดเห็นตัวเลขแล้วกะ มันเป็นตะคือบอเป็นตะมาบอชื่นชอบบอจังใดกะฝากทุกท่านทุกคนนะคะคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่นะคะเพื่อจะได้เอ่อเบิ่งนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ เห็นดีเห็นงามไปในทิศทางเดียวกันบอนะคะความรู้สึกว่าจังใดนะคะถ้าเกิดหนูเห็นคอมเมนต์โอ้เลขนี้ละคือเลขนี้ละคือคอมเมนต์กันหลายๆห้าหนูมักนำไปหยิบไปจับนะคะสิได้โชคมันไปนำกันเนาะ บัตรที่นี่ก่อนสิให้เบิ่งแนวทางตัวเลขขอฝากแน่นะคะข้างล่างนี่นะคะครีมหน้าสวยหน้าใสนะคะคุณพ่อคุณแม่คะมีพร้อมส่งนะคะใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะผิวหน้าหมองคล้ำเนาะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งนะคะหน้ามองหน้าดำนะคะเฮ็ดจังใดกับบ่ขาวเฮ็ดจังใดฝ้ากับบ่จางบ่หายจะเทียใส่มาหลายต่อหลายอันเซียนส่องแนะนำครีมตัวนี้เลยนะคะกระปุกสีเขียวคือตัวหลักนะคะเน้นฟื้นฟูเน้นบำรุงนะคะตัวนี้ซอยได้ดีสำหรับฝ้ากระผิวหน้ามองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งนี่ซอยได้เลยหลายเลยนะคะใช้ดีใช้บอกต่อนะคะผู้ใดใส่เพิ่นก็เห็นผลนะคะตอนนี้นะคะเอ่อมีทั้งครีมกลางวันเนาะแล้วก็มีเซรั่มพร้อมผู้ใดสนใจนะคะเบอร์โทรเซียนส่องทิ้งไว้ข้างล่างนี้แล้วนะคะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะคะผู้ใดมีไลน์ add ไลน์มาจะดีที่สุดนะคะ add ไลน์มาแล้วอย่าลืมทักข้อความไว้ด้วยนะคะว่าสนใจครีมนะคะทิ้งข้อความไว้นำนะคะเพราะว่า add มาจะซื้อมันจิบ่ขึ้นนะคุณบอกคุณแม่หนูบ่รู้ว่าผู้ใด add มาแน่นะคะคือ ข้อความบ่ขึ้นหนูบ่สามารถไปตอบกลับได้นะคะเพราะฉะนั้นแอดไลน์มาแล้วอย่าลืมทิ้งข้อความไว้ว่าสนใจครีมไว้ด้วยนะคะหนูจะได้รู้ว่าอ๋อคุณพ่อคุณแม่ทักมาสอบถามเรื่องครีมจะได้เข้าไปส่งรายละเอียดให้เนาะฝากไว้น้ำแน่นะคะโอเคนะคะมาเบิ่งตัวเลขดีกว่าเฮา ฝากความสวยความงามแล้วนะคะเว้าหลายบ่ได้นะคะว่าสิไปแนวอื่นว่าสิขายของโพดจนเกินไป เอฟ ซี สิเบื่อรำคาญซะนี่เออทุกมื้อนี่ก็รำคาญพอแห้งแล้วล่ะว่าสั่นเพิ่นว่าโอ้ยอย่าฝ่าเบื่ออย่าฝ่ารำคาญเซียนซองหลายเด้อคุณพ่อคุณแม่อยู่ร่วมกันไปโดนๆแน่นะคะบางเที่ยวบางข้าวเว้าหลายแน่กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะคะพูดหลายยายห่างหน่อยนะคะแต่ว่าก็มีตัวเลขให้ดูอยู่นะคะมีตัวดีตัวเด็ดมาโชว์มาให้อยู่เหมือนเดิมโมเมนต์ว่าเปิดคลิปมาว่าแว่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 บ่มีตัวเลขให้เบิ่งอันนั้นค่อยว่ากันเนาะค่อยด่าค่อยให้ก็ได้นะคะอ่ะมาดูแนวทางตัวเลขของเซียนวาริชภูมินะคะประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะคะ นี่ตัวเลขที่เพิ่นปล่อยมากกะสิอ่าเป็นในลักษณะเก่านี่ละคุณบอกคุณแม่นะคะบรรทัดแรกก็จะเป็นเลขมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะงวดนี้นะคะเซียนวาริชไหมามีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะคะขีดเส้นใต้ไปที่เลขสองกับเลขสามเด่นแห้งนะคะในงวดนี้เนาะ บรรทัดที่สองนะคะเป็นในส่วนเลขติดบนล่างนะคะมีสามตัวเนาะมีเลขสองเลขห้าและก็เลขเก้าเซียนวาริชนะคะขีดเส้นใต้ไปที่เลขเก้าอ่าเก้ามาแรงมากสำหรับสูตรเลขติดบนล่างเออแต่ละแต่ละอันนี้คือเป็นคนละสูตรนะคะเพิ่นเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เลือกเอาว่ามักตัวใดเป็นพิเศษเนาะ ส่วนบรรทัดที่สามนะคะก็คือแนวทางหลักหน่วยแม่นๆนะคะที่ดีที่เด็ดของเพิ่นนี่ละเอองวดนี้ก็มีเลขศูนย์เลขสามเลขสี่เลขหกและก็เลขเจ็ดค่ะ เออเป็นแต่เอาตัวใดมาประกบบอมีเลขวิ่งดีๆเด็ดๆอยู่สำนักใดลองเอามาจับใส่หลักหน่วยของเซียนวาริชเบิงเด้อคุณพ่อคุณแม่คะอ่ะมาที่นี้นะคะมาดูในส่วนเลขจับคู่ ดูในส่วนสูตรชุดบนก่อนนะคะเซียนวาริชจับให้เนาะ จับคู่บนนะคะมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า ห้าหกค่ะ ห้าหกนี่คือตัวกันค่ะคุณพ่อคุณแม่ห้าศูนย์ห้าสองห้าสามห้าเก้ากันห้าหกนะคะและถ้าสิถามว่างวดนี้นะคะเซียนวาริชเน้นตัวใดเป็นพิเศษสองตัวบนเน้นไปที่ห้าสองและก็ห้าสามนะคะเซียนสองวงกลมไว้แล้วสำหรับตัวเน้นเพิ่นเนาะ ส่วนเลขล่างนะคะจับคู่ล่างเน้นล่างเนี่ยจับมาให้ในงวดนี้ก็คือเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก กันไปที่หกสามค่ะ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก กัน หกสาม นะคะ ถามว่างวดนี้เน้นล่างคือตัวใดนะคะเซียนซองวงกลมไว้นะคะสองหางเหมือนเดิมนะคะเซียนวาริชเน้นไปที่เลขเก้าสองและก็เลขเก้าสามค่ะ เป็นแต่คือบอกคุณพ่อคุณแม่ว่ามักน้ำเพลินบอลองพิจารณาเบิ่งค่ะแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้พิจารณาได้เลยนะคะ อ่าสองงวดติดแล้วนะคะมาลุ้นกันว่างวดนี้จะเป็นงวดที่สามหรือไม่เนาะตัวเลขเซียนวาริชนะคะให้มากกะรู้สึกว่าบ่ได้หลายหางนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เลือกเบิ่งว่าสิมักโตเพิ่นเน้นให้บ่เออหรือว่าสิมักโตเพิ่นบ่เน้นกะลองพิจารณาเบิ่งนะคะแต่ว่าสองงวดที่ผ่านมาก็คือมาตัวเน้นของเพิ่นเลยนะคะงวดนี้นะคะบนสองหางล่างสองหางเน้นห้าสอง ห้าสาม เก้าสอง เก้าสามนี่มันเป็นตามาบ่ลองเบิ่งนะคะฝากคอมเมนต์มาบอกเซียนซองน้ำแน่ก็ได้นะคะถ้าชื่นชอบเนาะเออ แต่ว่าถ้าถามเซียนซองนะบอกในงวดนี้นะคะ เอ่อ ถ้าติดเก่านะคะส่วนโตหนูนะคะงวดนี้นะคะสิบหกกรกฎาคมหนูมักเก้าศูนย์ เพราะว่าอีหยังเดบอกความน่าจะเป็นนะคะว่าแบบเออลืมสังเกตเนาะงวดก่อนนะคะออก สองเก้าสองเนาะอ่าสามตัวบนน่ะสองตัวบนออกเก้าสองงวดถัดมาเลขล่างออกเก้าหนึ่งบัดนี้เออบัดนี้มันสิเป็นบ่เก้าศูนย์เนี่ยเอาเออถ้ามาเก้าศูนย์นี่ก็สิ หมานอยู่ดีเนาะก็สิแบบว่าเออกะกาแบบง่ายๆอยู่นะคะแต่ว่าปกติเพิ่นก็ออกบ่ยากดอกแพงตัวเลขอยู่ดอกเพิ่นน่ะเออเพิ่นผู้หุ่นทางผุนหนนะหนูว่าเก้าศูนย์นี่งวดนี้น่าสนใจอยู่นะคะแต่ว่าคือว่าหลักเนาะเว้าสู่กันฟังซื่อดอกนะคะก็บ่รู้ดอกว่าเลขสิออกหยังนะคะหลังสี่โมงแลงของวันที่สิบหกกรกฎาคมก็ค่อยสิบอกได้นะคะว่าสิออกตัวใดเนาะจังใดกะติดตามกันไปเรื่อยๆหาข้อมูลกันไปเรื่อยๆเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะฮะสำหรับคลิปนี้นะคะเจนซองขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะเวลาสมมาภาควรแล้วนะคะคลิปถัดไปนะคะมีแนวทางของล็อกผู้ใหญ่ใจดีมาฝากล่างอย่างเดียวตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับงวดนี้นะคะพ่อบอกว่าเอามาให้คัดเน้นพิเศษให้เลยนะคะว่าเก้าหางมันหลายเกินไปบอคัดให้เหลือแค่ห้าหางนะคะมั่นใจแห้งพร้อมสำหรับงวดนี้เนาะฝากติดตามคลิปถัดไปน้ำแน่นะคะสำหรับคลิปนี้เซซองขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ